จะเป็นยังไง ถ้าชายสองคนที่สร้างเครื่องมือค้นหาที่รู้ทุกคำตอบบนโลกใบนี้กำลังทุ่มเงินหลายพันล้านดอลลาร์เพื่อค้นหาคำตอบของคำถามสุดท้ายที่ยังไม่มีใครตอบได้ นั่นคือทำยังไงเราถึงจะไม่ตาย นี่คือ Larry Page และ Sergey Brin ผู้ก่อตั้ง Google แต่ภายใต้อาณาจักร Alphabet ของพวกเขา มีบริษัทลับสุดยอดแห่งหนึ่งซ่อนอยู่ ชื่อว่า Calico ภารกิจเดียวของบริษัทนี้ไม่ใช่การทำเงิน แต่คือการแฮ็กความชรา และยืดอายุขัยของมนุษย์ออกไปให้ได้มากที่สุด และพวกเขาจะแฮ็กความตายได้ยังไง ด้วยข้อมูลและเทคโนโลยีครับ หนึ่ง. ใช้พลังงานของ Google พวกเขามีข้อมูลและ AI ที่ทรงพลังที่สุดในโลก Calico ใช้มันวิเคราะห์ข้อมูลพันธุกรรมมหาศาล เพื่อค้นหารหัสลับใน ดี เอ็น เอ ของเราที่ควบคุมความแก่ชรา และหาทางเขียนทับมันซะ สอง. เรียนรู้จากธรรมชาติ พวกเขาศึกษาสัตว์พิเศษอย่าง Eusocial หรือตุ่นหนูไร้ขน ที่แทบจะไม่แก่และไม่เป็นมะเร็งเลย เพื่อไขความลับว่าทำไมธรรมชาติถึงอนุญาตให้สัตว์บางชนิดโกงความตายได้ และนำมาปรับใช้กับมนุษย์ และ สาม. เป้าหมายที่บ้าบิ่น พวกเขาไม่ได้ต้องการแค่ยารักษาโรคแต่ต้องการรักษาความชราไปเลย เพื่อให้มนุษย์มีสุขภาพแข็งแรงเหมือนคนหนุ่มสาว ไปจนถึงอายุ หนึ่งร้อย ปีหรือมากกว่านั้น นี่คือการเดิมพันครั้งสุดท้ายของ Google มันอาจฟังดูเหมือนนิยายไซไฟ แต่ถ้าพวกเขาทำสำเร็จ มันจะเปลี่ยนความหมายของการเป็นมนุษย์ไปตลอดกาล และทั้งหมดนี้ก็ทำให้เราต้องกลับมาถามคำถามที่ว่า